อดัมฟาร์มสวัสดีค่ะ 7:30 วันพฤหัสบดีที่ 26 มิถุนายน 68 จ้า ไม่ได้ทำคลิปหลายวันแล้ววันนี้มีโอกาสมานะคะ ข้างนอกไม่จืดหน่อยๆนึงค่ะพี่น้องคะเพราะว่าเมื่อวานฝนตกนะคะ จะเอออนอินคิดฮอดแม่บะแม่บะได้มาหลายมือแล้ว ออนอิน อยู่ในหลอกกับมีไข่ไก่อะค่ะ จะเอ เด็กๆคิดถึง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  อินดี้ก็ยังไม่ สลัดเขานะคะ คิดถึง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  คิดถึงเลย ไม่ต้องกลัวลูกสะพายหมาหน่อยมานำค่ะ1 2 3 4 5เช็คสต็อก เช็คสต็อกแล้วลูกแล้ว4 5 6 7 8 9 10ครบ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  พี่น้องท่านใดที่เข้ามารับชมแล้วบ่ทันได้กดติดตามฝากกดติดตามด้วยนะคะ กดติดตามกดหมากกระดิ่งไว้ด้วยจ้าเด้อ พามาเบิ่งกวางซื่อๆจ้า คิดฮอดลูก บ่ได้เห็นหลายมือแล้ว มีใครคิดถึงยายไหม เด็กๆ มีใครคิดถึงข้าพเจ้าบ้างไหม ไม่มีใครตอบเลย ไม่มีใครตอบเลยนะ มาตรวจดูสุขภาพนะคะ คอกก็มีอยากใหญ่เล็กหน่อยค่ะพี่น้อง คอกนี้4x8นะคะ ต่อปริมาณกวางตอนนี้กวางในนี้22ตัวนะคะรวมทั้งหมด22ตัว เบิงเอพิวค่ะ เอพิว14 เดือนเขายาวเท่านั้นนะคะ เขาจะเริ่มขึ้นต้นโนตอน10 เดือนแสดงว่าอันนี้ก็คือ เขา4 เดือนนะคะเขา4 เดือนของ เอพิวเนี่ยค่ะพี่น้อง เอพิว เขา4 เดือน ส่วนคุณพ่อน่ะเขา เมื่อไหร่จะสลัดอินดี้เมื่อไหร่จะสลัดเขาครับขอถามหน่อย ก็ค่อยๆชิดมานะ น้องตุ๊กตาน้องแทนน้องอังเปา ว่าไงว่าไงเด็กเด็ก เด็กๆว่าไง ยายไม่ทำอะไรหรอกไม่ต้องตกใจ ยายแค่มาถ่ายคลิปเฉยๆใช่ไหมลูก ยายแค่ มาถ่ายคลิปนะ เห็นความน่ารักนั่น ฮะ น่ารักจุงเลย ฮะ น่ารักที่สุดเลย น่ารักที่สุดเลยนะ ได้เลี้ยงแล้วก็ฮักครับพี่น้องค่ะ บางคนเพิ่นก็ว่า น่ารักขนาดนี้ขายได้ลงคอเหรอ มันเป็นอาชีพนะจ๊ะ อาชีพ ถ้าเพื่อนซื้อเราก็ขายนะคะ มันเป็นอาชีพ เด็กๆถ่ากินยาจ้ะ ตอนนี้ 7:30 นะคะ ลุงเอิ้นตัดหญ้าแล้วเดี๋ยวเราก็เอามาให้กินค่ะ กินตัดมือละ2 รสค่ะพี่น้องค่ะให้กินแต่ตอนเช้านะคะ มีFC เพื่อนถามมาจ้าว่า ไมยราบกวางกินไหมนะคะ กินค่ะพี่น้องค่ะ กินดีเลย กินไม่เหลือเลยแหละถ้าเอาให้นะคะ แต่ว่าก็มีบางท่านแนะนำมาว่า ถ้ากินเยอะระวังน้องท้องอืดนะคะไมยราบเฮากับฟังไว้นะคะ เราก็รับฟัง อะไรที่มันเยอะเกินไปมันก็คงไม่ดีอย่างเพื่อนว่านั่นแหละจ้ะ เฮาก็ให้ไปกินตาพอดีพองามนะคะ แต่ถ้าถามว่ากินไหมกินนะคะกินดีด้วย ใบข่อยก็กิน ใบไผ่ก็กิน หน่อยจะที่เพิ่นจะบ่กินนะคะส่วนมากเพิ่นก็กิน พืชผักใบไม้เขียวทุกชนิดนะคะ ผลไม้นะคะ ส่วนมากเพิ่นก็กิน อ่อนอินนี่กินฮอดข้าวเหนียวจ้ะ แต่ว่ากับบ่ได้ให้เพิ่นหลายค่ะยามเอาให้กะ ย่านเพิ่นท้องอืดนะจ๊ะ อินดี้ครับเมื่อไหร่จะสลัดเขาลูก ขอถาม คนรอเพิ่นก็รอเด้ นี่น้องแทนนะคะน้องเล็กสุด หนุ่มหล่อ ผิวสีเข้ม น้องแทนคุณ กระสอบปุ๋ยเฮ็ดไห้กับพันเอาไปใส่กระลายอยู่จ้า อากาศก็เป็นเอาหอนๆด้วยค่ะพี่น้องคะ พี่น้องรับชมจากทางใดแน่สามารถคอมเมนต์มาพูดคุยกันได้นะคะ อยากให้ทำคลิปเกี่ยวกับอะไรก็คอมเมนต์มาได้จ้า ปูเป้เมื่อไหร่หนูจะออกลูก คนนี้แม่เอพิวค่ะ เอพิว14 เดือนแล้ว ท้องแก่แล้ว ปูเป้ ปูเป้ เมื่อไหร่หนูจะ คลอดอุเว่เว่สักที
มาแววมาแวว
มาว้าว <laughs> ย่าค่ะพี่น้อง มาว้าว เดี๋ยวเราจะ
โคล่ามาแวว
แพงโกล่าเหรอคะวันนี้ แพงโกล่า
ใกล้ออกลูกแล้วปะ ใกล้ออกลูกแล้วปะ
แพงโก
ใกล้ออกลูกแล้วตัวนี่เพิ่น
ล่า ลุงเอิญสวัสดีค่ะ
ดีครับผม FC
คิดฮอด FC บอกคะ
ครับผม
ว่าได้เฮ็ดคลิปโดน
นี่สิออกลูกแล้วเด้อนี่ครับนี่ อินดี้กะทิ สลัดเขาละครับ อินดี้ อินดี้ลูกแล้ว มา แพงโกล่าได้นี่มันนี่
แพงโกรา
นี่
กี่รถคะ
สองเก้าละ
สองหมดนะคะ สองพอดี
อัดเต็มๆเลย
ให้พอดีลูกอิ่มนะคะ สองนี่สองรถสองรถนี่
เนี่ย
แต่ละวันเหลือไหมคะ
ก็แทบสิบ่เหลือ
แทบจะไม่เหลือนะคะ
เหลือแต่เศษ นิดๆน้อยๆ
นี่ค่ะเราได้เห็นตอนให้อาหารนะคะ
นี่
อดัมฟาร์มให้เฉพาะตอนเช้าด้วยค่ะพี่น้องคะ สองรถแล้วก็ยิงยาวพรุ่งนี้ว่ากันใหม่นะคะ
เหลือเฟือ เลี้ยงง่าย
กลับบ้านเอากุญแจเฝ้ากับเอาน้องหมาเฝ้าไว้ครับ
บ่ได้ลำไรยังยาก บ่ได้ง่ายลัก
ส่วน กวางเนี่ยเลี้ยงง่ายอีหลีได้จ้าบ่มีโรคภัยไข้เจ็บค่ะพี่น้องค่ะ
เป็นกุลาได้กินอิ่มโดน
ปีหนึ่งถ่ายพยาธิ2 ครั้งนะคะ ผสมกับน้ำ
ว่าละกับปีนี่ก็บ่ทันได้ทายอยู่ ซื้อยามาผสมให้มัน
ปีหนึ่งถ่ายพยาธิ2 ครั้งโรคภัยไข้เจ็บไม่มีนะคะเลี้ยงง่ายอีหลีจ้า
ผสมใส่น้ำ
ง่าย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 เลย
นี่เคล็ดลับนี่ ให้กวางแข็งแรง
ไหน
นี่ครับ เคล็ดลับ
คือ
ผสมน้ำ EM ผสมน้ำนี่ครับ
อ๋อ
หัวเสื้อ EM
ผสมหลายบ่คะ
ฝาเดียวต่อน้ำเต็มถังนี่
อ๋อ
เดี๋ยวเราเอาน้ำมาใส่บัดนี้
อ๋อ
เต็มนี่แหละครับนี่ แค่นี้แหละ
ค่ะ
แต่เดี๋ยวเป็นเดือนนี่ กวางอ้วน แข็งแรง
เคล็ดลับที่บ่ ค่อยได้บอกไผเพราะว่า ลืม <laughs> บ่ได้บ่แม่นลืมเพิ่นพอดีเพิ่นก็มาบอก
กินดีครับนี่ หญ้าเปียกหญ้าแห้งหญ้าเปียกกินดี
โอ
ก้วางนะบ่ฮิ
บ่ฮิเวลาเปียกหรือแห้งเนาะ
ครับ
เลี้ยงง่ายค่ะเลี้ยงง่ายทางเลี้ยงง่ายนี่จ้ะ แต่ว่าถ้าถามว่า อยากได้แบบเชื่องเชื่องมันก็ต้องใช้เวลาหน่อยนะคะเพราะว่ากวางเป็นสัตว์ป่าเนาะค่ะ เชื่องเชื่องก็ต้องเอามาฝึกฝนก็ต้องเอามาเขาเรียกว่าอะไร อยู่น้ำเฮาสกอนเนาะค่ะสักระยะหนึ่งนะคะ อันนี้คันบ่แม่น เจ้าของเขามานี่เพิ่นกระตื่นคือกันจ้ะ แลนหัวต่ำเลยแหละ คันบ่แม่นเจ้าของนะคะ นี่ค่ะเขามาอยู่ใกล้เขาจำกินเขาได้แล้วเขากะให้เขาใกล้ได้ค่ะพี่น้อง มันคนแปลกหน้าเขามาเบิ้งนะคะ แลนหัวต่ำรถ นี่ค่ะ ลูกๆเพิ่นก็ได้ เด็กๆเด็กๆ ค่ะพี่น้องคะคลิปนี้ก็ใช้เวลา 11 นาทีแล้วขอบคุณที่รับชมจนจบนะคะ <laughs> พบพ้อกันใหม่คลิปหน้าค่ะพี่น้องค่ะ บ๊ายบาย